สำบายดีพี่น้อง มาเข้าห้องน้ำพี่น้อง ไปสู่งานต่อเฮา <laughs>
นี่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว
ทันอยู่ดอกพี่น้อง คอยเป็ดคอยไปคอยหัดคอยเฮียนไปเนาะ
ก็
เข้าที่เข้าทางดอก
เขาที่เขาทางแล้วรถเข็นก็เขาจอดอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง เดี๋ยวออกไปแล้ว ก็เลยถามว่ามีแผนที่สิเร็วกว่านี้อีกบ่ เดี๋ยวเบิ่งมื้อเช้า ปรับแผนการเข้า เปลี่ยนกันเข้ากันออกคือทุกแผนกสิบ่ได้เซาจอ ไฟพอลงเสร็จแล้วก็ลงมาเลยจังซี่เลย ประดับก็ลงมานำกัน รถเข็นก็ซับเข้าซับออกกันเข้าได้ พากันเฮ็ดหยังกันอีกบ่ซุมนี้ก็ได้
พอหยุดกัน บ่ลงจากเวทีจักเที่ยย้านแต่บ่แล้ว
ลงบ่ได้ ยันบ่แล้ว รุ่นสุดๆ
ไปนอนงีบหนึ่งติ
ได้พอสมองบ่
จักซ้ำกันล่ะ เด็กน้อยเขาลงอันลังก็เลยตื่น หาอาบน้ำตัว วันนี้มีประชุม
ชุมโหชุมต้องกับบ่แม่นแดนเซอร์เนาะ
ทุกแผนกบ่แม่นติ
บ่ แดนเซอร์นักดนตรีนักร้อง
ฮะ
แบ่งกันคนละชุด ตกปีนี้ลื้อทุกมื้อ ปีนี้ลื้อทุกมื้อตั้งทุกมื้อ พี่ไก่ติดตั้งไปเลย ยังยากคอนแบคโคหาลังมือ
นะ
คอนแบคโคไม่หิวเอา
แต่มันไวกว่ากันเยอะ
ฮะ
ไวกว่ากันเยอะ
อันใดไว้
ติดตั้งไว้
อันทุนเอาไว้
ติดตั้งไว้
ติดตั้งไว้มันก็ไว้แล้วเนาะ
ก็หาลังมือใส่แมคโครมา
หมุนให้ผม หมุนข้างล่างหมุนข้างล่าง
ในจะเด็ก
แค่มาดึง แค่มาดึงรถ
จะมาตอนสติขับเย็นยกได้8 โลแล้ว
มันสิรถสิออกติ
เสื้อรถสอง
คือบ่หมุน
กินน้อยๆเนาะ
อืม
เขาโตลงกันไปเนาะเจ็ดของโตไประบบ เจ็ดสองปอนด์เนาะ
น้อยก็น้อยโพดเอามากับไปเพื่อน ยกของก็ได้พอเท่านั้นมันยกยังสิได้มัน2 ตันเก้าหนึงแม่
ของพญาเวีย
เออเขียนน้อยๆนึงแม่
เอา
สายไหมครับโอ้ยแอนแอนออนเน็บแนบอยู่เฮ้
ไปรับจ้าง
มือได้ไอ้ตู้ลำโพงรถมันห่างผมก็ขับเอาเขียนละยกเอาแต่ก่อน
ผม สารา ยายปวดใจสาราเลยก็จะโดนรถ
ของพญาวี เที่ยวไอ้ครับอยู่หั่น ปีกายข่อยเศร้าเราก็ได้ครับ
จอด จอดว่าคนนี้จอดหน้า จอดหน้าน้อย
สามแถวบ่แม่นบ่ ซ้ำ
เป็นลูก
หนานั่งร้านนี่แหละของเพิ่นน่ะ
สามแถวสามแถว
ซ้ำหนานั่งร้านนี่ ของพญาบีมันบ่ได้ใหญ่ดิ
พักก็ได้พักป่ะเนี่ย
พอแล้ว
พักข้อหนึ่ง
วันนี้
คือว่าปกติป่ะเนี่ย บอกว่าภาพว่าปกติไป กำลัง
ไอ้เจ้าเสียมเนี่ยเสียมพอทั้งอันนี้ เราจะมี
บ่ได้ว่าอันตัวนี้
สเปรย์ สเปรย์ พอแก๊กตรงนั้นน่ะหมุนจะกับตัวนั้นแล้วป๊อกป๊อกนั่นเลย มามันนั่นมา
เอาซ้าย
เขาเอาลวดผูกกับแม่นดูมันหนัก
ซ้ายยากขึ้นแดงมา
แต่เอาพี่อันเขา เอาอันเสียมมันเครื่องน่ะใส่โป่งสิ
เลยซ้าย
เอาออกแก๊กน่ะ หมุนเข้าไปป๊อกป๊อกไว้เลยหันยันไว้แต่ว่าตึงตื่นไว้มันไป
ซ้ายนี่
อันนี้ มันจะลวดเนาะงัดหมดบ่ยามันบ่ครบก็ว่า
มาขาด
บ่ขาดอยู่ทั้งบ่ขาดแต่ว่าต้องป้องกันไว้
เขาเจ้า ยึดเหล็กไว้ข้างหลังอยู่
มันกันถึงกับลวดขาดเนี่ยว่ามันธรรมดานี่
ลวดที่สองเส้นหลายอันสองเส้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 น ไว้ธรรมดา
ปักหัวสมมาเนี่ย
ปักหัวศพ ไอ้ดูใจ
ปักหัวสม
ขึ้นปักบ่ทันเลย บ่ทันเลยใจ
ว่าเสียบถึงไฟอยู่วัด ที่ยากก็ไปแก้นะ เสียบคอก ถึงไฟ
จบเดียวเมื่อวันก็จบ
เนี่ย
ต่อเข้าไปเบิดเลยมันลงเนี่ย เอาปลั๊กหนึ่งมาเสียบ ไฟสามตัวนี้ปลั๊กหนึ่งมาเสียบตัวนี้ ปลั๊กหนึ่งมาเสียบคืน ไฟสามปลั๊กตัวนี้
เสียบสายเห็นไฟว่าสะอาด
อีกเสาหนึ่งอยู่ทางพุ่นพี่น้อง ไปเอา
ใช่สะอาด ละบันละบันละบัน
เห็นไหม
เอาไปกลางได้บ่คนละฟังรอบ อย่ายกจังซี่ ได้บ่ เอาไปกลางสองคนได้บ่ เออยกจังซี่เวลายก บ่คืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่คืนนี่แม่
เอา
เก็บของดักไว้ละ โอ้ยเขาก็ถึงโอ้ของดัก ขึ้นเหยียบเลยขึ้นเหยียบเลย เหยียบตีนเลยเหยียบตีนเลยเหยียบตีนเลย
ตั้งใจเด้อบ่เนี่ย
เหยียบตีนได้เลย โอ้ยเหยียบตีนเหยียบตีนเหยียบตีน เออยังมาเหยียบ
เอาขาขาใส่ขาใส่
เหยียบผมไม่ยัง
ขามาขามา
ไหวแล้ว
ขามาขามา
เหยียบตีนเว้ย
สามัคคีคือพลังพลังคือสามัคคีพี่น้องเอา หลายคนซอยกันก็ขึ้นได้
เอามันคือเหงา จะไปรักมัน
ไป เตรียมความพร้อมอาบน้ำ
กำลังเสือมงกุฎขึ้น
มงกุฎเวที
คิดว่าได้ทำมากขึ้นเป็นนี่มาเหลือดเท่ามันเนาะ
เดี๋ยวมันก็จังซี่ละหมดมือ บ่ตกดอก ไปย่างย่างย่าง
เดี๋ยวผมได้ฝนอยู่
เออ ทีมงานก็ เข้ามา เกือบหมดแล้วพี่น้อง บอดกับลูกสาวก็มาแล้วตัวเนี่ย
นะคะเต้นนะคะ
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักกันพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง